นักเรียนหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
อ่าสวัสดีครับพวกเราชั้นประถมศึกษาปีที่
หกทับสองค่ะ
อ่าพวกเราวันนี้มาเรียนสถานที่นอกห้องเรียนนะครับวันนี้สถานที่ตรงนี้เรียกว่าอะไรลูก
บ้านต้นไม้ค่ะ
อ่าบ้านต้นไม้ของพวกเรานะครับก็เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจใช้เล่นบันเทิงใจรวมทั้งทำการบ้านได้เวลาที่เราว่างเนาะวันนี้เป็นโอกาสดีๆนะครับคุณครูก็เลยอยากพาพวกเรามาสัมผัสบรรยากาศนอกห้องเรียนนะครับให้เรียนรู้กับธรรมชาติ สิ่งที่เราเติบโตมาตั้งแต่เด็กจนถึงเราอยู่ชั้นป หก เลยนะครับเราก็จะ เล่นตรงนี้นะครับสนามเด็กเล่นบ้านต้นไม้นี้ตั้งแต่เราอยู่ปไหนลูก อ่าอนุบาลเลยใช่ไหมครับ <coughs> อ่าเพราะว่าอนุบาลเขา ก็ให้เรามาเล่นต่างๆเนาะอ่ะทีนี้ ก่อนเรียนคุณครูมีมาตรการนะครับโควิด ช่วงนี้โควิดระบาดอยู่ เรามีข้อตกลงร่วมกันเนาะว่าเราจะเรียนอย่าง เป็นไง อ่ารอดปลอดภัยห่างไกลโควิดดังนั้นอขอเชิญเจ้าหน้าที่มาแนะนำนะครับอ่าเชิญคุณไม้ ผู้ช่วยคุณครูมาแนะนำว่าเราควรปฏิบัติตัวอย่างไร ในยุคโควิดระบาด เด็กๆมองบอร์ดตรงนี้นะครับอ่านพร้อมกันเนาะ ห้องเรียนวิถีใหม่ปลอดภัยด้วย New Normal ข้อหนึ่งเรียกว่าอะไรลูก
วัดไข้ก่อนเข้าห้องเรียน หมั่นล้างมือเป็นประจำ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ สวมใส่หน้ากากอนามัย เว้นระยะห่างจากผู้อื่นหนึ่งสองเมตร ห้ามใช้สิ่งของร่วมกัน
อ่านี่ก็คือข้อตกลงเบื้องต้นเนาะว่าการเรียนในยุค โควิดที่กำลังระบาดเนี่ยเราจะต้องปฏิบัติตามอย่างเข้มข้นเลยนะครับมีทั้งหมดหกข้อนี้เด็กๆทำได้ไหมลูก
ทำได้
อ่าเยี่ยมมากนะครับอันนี้คือข้อ อันแรกที่เราจะต้องพึงปฏิบัติอ่าแล้วก็ข้อตกลงในการเรียน อ่าขอเชิญผู้ช่วยคุณครู นะครับเรียนอย่างไรเราจะ ประสบความสำเร็จ ได้ความรู้ในวันนี้นะครับเด็กๆมองบนป้ายอันนี้นะครับก็คือป้ายข้อตกลงในห้องเรียนมองเห็นนะลูกเนาะ เราต้องพึงปฏิบัติ นะครับอ้าวอ่านพร้อมกันเลยข้อหนึ่ง
เชื่อฟังคุณครู ไม่ส่งเสียงดัง ขออนุญาตก่อนเข้าห้อง ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ไม่ทะเลาะกัน ช่วยกันรักษาความสะอาด พูดจาไพเราะ ไม่วิ่งเล่นในห้องเรียน ไม่ขีดเขียนตามโต๊ะเก้าอี้หรือฝาผนัง ไม่ลักขโมยสิ่งของของผู้อื่น แต่งกายสุภาพเรียบร้อย ไม่นำอาหารเข้ามารับประทานในห้องเรียน
อ่ามีทั้งหมดสิบสองข้อปฏิบัติได้ไหมเอ่ย
ได้ค่ะ
อ่าไหนคนไหนได้ยกมือ คนไหนไม่ได้ยกมือ ง่ายๆเนาะอันนี้ก็คือเป็นข้อตกลงเบื้องต้นในชั้นเรียนแม้ว่าเราไม่ได้เรียนในห้องเรียนก็ตามแต่เรามาเรียนนอกสถานที่เราก็ต้องพึงปฏิบัติให้ นะครับตามนี้ด้วยทั้งหมดสิบสองข้อง่ายๆนะลูกเนาะ อ่าเชิญเจ้าหน้าที่เก็บได้เลยนะครับ อ่าทีนี้เรามาทบทวนกันก่อนว่าสัปดาห์ที่แล้วที่เราเรียนเรื่องประติมากรรมไปแล้วในความรู้เบื้องต้นเนาะซึ่งคุณครูได้สอนพวกเราไปแล้วอ่านักเรียนจำได้ไหมว่าประติมากรรมเนี่ยเป็นงานศิลปะประเภทหนึ่งที่ สร้างสรรค์ด้วยการปั้น การปั้นนั้นหรือประติมากรรมนั้นมีกี่ประเภท
มีสามประเภท
อ่าคุณครูมีรางวัลให้สำหรับคนที่ตอบได้ อ่าสามประเภทอะไรบ้างอ่ะคนไหนได้ยกมือประเภทที่หนึ่ง
งานปั้นแบบนูนต่ำค่ะ
อ่านูนต่ำถูกไหมลูก อ่าลองเช็คดูในหนังสือที่เราเรียนไปมีไหมเอ่ย อ่านูนต่ำ ติ๊กตอกติ๊กตอก อ่าถูกต้องนะเป็นงาน
ขอบคุณค่ะ
ปั้นประเภทที่หนึ่งอ่ะปรบมือให้แหวนๆหน่อยผู้เก่งของเรานะครับ คนเก่งของเรา อ่าประเภทที่หนึ่งผ่านไป ประเภทที่สองก็คืออะไรเอ่ยใครตอบได้ยกมือ อ่าบิมบิม
การปั้นแบบนูนสูงครับ
อ่านูนสูงมีไหมเอ่ย
มีค่ะ
มีถูกไหม ถูกอ้าวเชิญมีมีมารับรางวัลนะครับเป็นดินสอวิเศษนะเขียนปุ๊บวาดสวยเลยนะครับอ่าแล้วก็ประเภทสุดท้ายอะไรเอ่ยใครตอบ
การปั้นแบบลอยตัวค่ะ
อ่าแบบลอยตัวมีไหม
มี
มีนะครับอ่าถูกต้องปรบมือให้คุณปอหน่อย เย้มีแต่คนเก่งๆห้องเราทั้งหมดสามชนิดที่เราเรียนไปสัปดาห์ที่แล้วนะครับทวนอีกครั้งหนึ่งงานปั้นประเภทนูนต่ำนูนสูงแล้วก็
ลอย
ลอยตัว อ่าอันนี้ก็คือการทบทวนนะครับคุณครูก็ได้ให้ของขวัญเล็กๆน้อยๆเป็นการตอบแทนนักเรียนผู้ที่ อ่าตอบได้นะครับแสดงว่าตั้งใจเรียนในชั่วโมงที่ผ่านมาเนาะยังไม่ลืมนะ ต่อมา อ่าวัสดุอุปกรณ์ในงานปั้น อะไรบ้างที่สามารถนำมาปั้นได้ อ่าจำได้ไหมเอ่ย
ทำได้ค่ะ ขี้เลื่อย
อ่าอะไร
กาวค่ะ
อะไรนะลูก
ขี้เลื่อยผสมกาวค่ะ
ขี้เลื่อยผสมกาวทำได้ไหม ขี้เลื่อยเศษจากการเลื่อยไม้เอามาผสมกับกาวได้ไหมเอ่ย อ่าได้อ่าแหวนแหวนเชิญรับรางวัลอีกครั้งหนึ่ง อ่าปรบมือให้แหวนแหวนหน่อย เก่งมากเลยนะครับ อ่าข้อหนึ่งผ่านไปอะไรเอ่ยอีกอันหนึ่ง
ดินเหนียวค่ะ
ดินเหนียวปั้นได้ไหม อ่าได้ถูกต้องนะครับดินเหนียวอยู่กับคนไทยมาช้านานนะครับตั้งแต่อดีตเลยให้คุณปออีกครั้งหนึ่งอ่ะปรบมือให้ปอหน่อย อ่ะให้โอกาส อีกหนึ่งอันสุดท้ายใครจะตอบ อ่าคุณหมวยอะไรเอ่ย ดินน้ำมันได้ไหมลูก อ่าได้ปรบมือให้หมวยหน่อยเยี่ยมมากอ่าเชิญคุณหมวยมารับรางวัล เย้ห้องเรามีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลย อ่าเป็นดินสอปากกาน่ารักน่ารักจากคุณครูเนาะ มอบให้กับคนเก่งใครอยากได้ก็ชั่วโมงหน้านะครับ ตั้งใจฟังตั้งใจตอบคำถามให้ได้คะแนนคุณครูก็จะมอบรางวัลให้แบบนี้นะครับอ่ะดินน้ำมันข้อสุดท้ายที่หมวยตอบดังนั้น ก็คือกิจกรรมวันนี้เลยเนาะ อ่ะเป็นการปั้นดินน้ำมัน นะครับชื่อกิจกรรมที่คุณครูกำลังจะสอนเนี่ย ชื่อว่า อ่า อะไรเอ่ย ชื่อว่าอะไรเอ่ย อ่าขอเชิญเจ้าหน้าที่ นะครับสองสาวสวยเมื่อกี้นะครับเป็นผู้ช่วยคุณครู เดี๋ยวจะอธิบายบนนี้เป็นกระดานจำลองนะครับเรามาเรียนนอกสถานที่แล้วก็ จะใช้อันนี้เป็นกระดานชั่วคราวนะครับ อ่าสองคนขยับไปข้างหน้าตรงนั้นเลยลูก อ่าชื่อกิจกรรมวันนี้ชื่อว่า
แจกันปั้นเส้น
อ่าแจกันปั้นเส้นคืออะไรเอ่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับเดี๋ยวคุณครูขอติดตรงนี้อ่ะพลิกใหม่ อ่า โอเค อ่าแจกันปั้นเส้นนะ ก็คือ การเอาดินน้ำมันมาปั้นเป็นเส้นแล้วก็เกิดเป็นรูปร่างของแจกัน อ่ะตัวอย่างผลงานของคุณครูมีดังนี้ นะครับ อ่าอันนี้นั่นเองตัวอย่างผลงานสำเร็จแล้วนะครับ ก็คือปั้นรูปดินน้ำมัน ให้เป็นเส้นยาวๆเหมือนกับเชือก นักเรียนรู้จักเชือกไหมลูก
รู้จักค่ะ
แล้วก็มาขดเป็นวงให้เกิดเป็นรูปแจกันแต่แจกันอันนี้ จะไม่ทนทานเหมือนกับแจกันที่ใช้ในบ้านเช่นพลาสติก เช่นเซรามิก หรือดินเผาต่างๆเพราะว่าอันนี้มันไม่คงสภาพเนาะดินน้ำมันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศเช่น อากาศร้อนอาจจะแบบละลายได้หรือหนาวอาจจะแข็งได้แบบเนี้ยดังนั้นมันเหมาะกับการปั้นโชว์เป็นงานตกแต่งสำหรับวันนี้นะครับเป็นผลงานแจกันจากดินน้ำมันนะครับแต่ว่าเราอยากใส่ดอกไม้ให้ได้อย่างนี้เราก็ ใช้แก้วน้ำพลาสติก หรือแก้วจริงที่เป็นแก้วเนี่ย เอามาขึ้นรูปได้ข้างในนะครับแล้วเราก็ใช้ดินน้ำมันปั้นเป็นเส้นขด มาล้อมรอบแก้วเราก็จะสามารถมีน้ำหล่อเลี้ยงดอกไม้จริงในนี้ได้ดอกไม้ของเราก็จะอยู่ได้นานหลายวันด้วยดีไหมลูก อ่า อันนี้ก็คือตัวอย่างผลงานนะครับทีนี้มาสู่ วัสดุอุปกรณ์นะครับ วัสดุอุปกรณ์อยู่ทางนี้เดี๋ยวขอเชิญสองสาวเคลื่อนไปทางนู้นลูก วัสดุอุปกรณ์ของเราในวันนี้ที่เราจะทำก็คือหนึ่ง
ดินน้ำมัน
อ่าดินน้ำมันนะครับเด็กๆเตรียมมาไหมลูก
เตรียมมาค่ะ
อ่าซึ่งคุณครูได้นัดหมายตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วใช่ไหมครับ อ่าสองอะไรเอ่ย สอง
กระดานรอง
กระดานรองปั้นเนาะเราก็จะปั้นใส่กระดานนี้เพื่อให้มันเป็นพื้นที่เรียบเวลาทำมันจะได้ง่ายนะครับ แล้วก็สาม
หนังสือพิมพ์
หนังสือพิมพ์เราจะนำมารองกระดานอีกทีหนึ่งเพื่อให้กระดานของเราไม่เลอะเปื้อนเวลาเราจะไปใช้งานในการวาดรูปหรืองานปั้นอื่นๆสีดินน้ำมันมันจะได้ไม่ติดกับกระดานของเราใช่ไหมครับภาสามนะ หรือว่าจะสามารถใช้กระดาษ เอ สี่ รีไซเคิลแบบนี้ทดแทนก็ได้เพื่อให้เรา อ่า ปราศจากกับตัวอักษรของหนังสือพิมพ์ที่ จะติดเลอะกับดินน้ำมันได้เช่นกันแล้วแต่เราสามารถเลือกสรรได้เลยจะเป็น กระดาษ เอ สี่ หรือว่า หนังสือพิมพ์ก็ได้เนาะเด็กๆคนไหน นำมาสามอย่างยกมือ หาคนไหนนำมาสามอย่างยกมือ อ่าเยี่ยมมากเลยหลายคนเลยนะครับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบทุกคนเลย อ้าว ส่วนคนไหนไม่มีมาขอคุณครูได้ตอนนี้อ่ะ คุณครูจะ ยินดีบริการสำหรับ ดินน้ำมัน หนังสือพิมพ์กับกระดาน หามีไหมเอ่ย หาคนที่ไม่ได้นำมาจ็อกเกอร์ เอามาไหม อ่าเยี่ยมเลยนะครับทีนี้ อ่าอันสุดท้าย อันที่สี่นี้เป็นไม้จิ้มฟัน เนาะเอาไว้ตกแต่งรายละเอียดการปั้นแจกันเราอาจจะอยากใส่รายละเอียดในการทำให้มี การ เขียนลวดลายการจุดการจิ้มการแซะออกของดินน้ำมันต่างๆเหล่านี้เราก็ใช้อันนี้นะครับในการทำลวดลายได้แต่ว่าไม่บังคับนะอันที่สี่นี้ มีไม่มีก็ได้แล้วแต่การออกแบบนะลูกนะ อ่าประมาณนี้นะครับวัสดุ เด็กๆคนไหนงงอะไรไหมเอ่ย วัสดุอุปกรณ์นะครับผ่านไปทีนี้มาสู่ อ่าการ อ่าการนี้การ การให้คะแนน คุณครูจะตัดสิน คะแนนอย่างไร ในการทำงานชิ้นนี้เด็กๆเห็นตัวอย่างไปแล้วใช่ไหม มีเกณฑ์การให้คะแนนดังนี้นะครับ อ้าวพี่ เจนนี่ อ่าพี่เจนนี่จะมาบอกว่ามีเกณฑ์ยังไง อ้าวเกณฑ์การให้คะแนนข้อแรกก็คือ การเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์นะครับอันนี้ให้สองคะแนนนะถ้าเด็กๆมีการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ดีสีสันสวยงามสอดคล้องกับเนื้อหาก็จะได้สองคะแนนเต็มนะครับ ผ่านไปนะเจนนี่นะการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ ต่อมา ข้อสองพี่อะไร
จอง
พี่จองกุ๊กเขาบอกว่า ความคิดสร้างสรรค์ถ้าเด็กมีความคิดสร้างสรรค์ในการดัดแปลง งานของเราแปลกใหม่ ไม่เหมือนเพื่อนไม่ซ้ำใครเด็กๆก็จะได้สองคะแนนเต็มเลยอันนี้ข้อสองความคิดสร้างสรรค์นะครับ ต่อมาข้อ สามใครเอ่ย
มิลลี
อ่าพี่มิลลี่นะร้องเพลงอะไร
สุดปังค่ะ
<laughs> พักก่อนใช่ไหม อ่าข้อสามก็คืออะไรเอ่ย ความสวยงามนะข้อสามความสวยงามสองคะแนนทำแล้วให้มีความสวยงามสัดส่วนสมส่วน นะมีความเรียบร้อยนะครับ อ่าข้อต่อมาข้อที่ สี่ความตั้งใจในการทำงานใครเอ่ย
พิมพ์ริพาย
อ่าพี่พิมพ์ริพายนะมาบอกว่าจะเด็กๆจะต้องมีความตั้งใจในการทำงานถึงจะได้คะแนนข้อนี้อีก เนาะ อ่ามีไหมทุกคนมีไหม
มีค่ะ
อ่านะครับฝากไว้ด้วยพี่พิมพ์ริพายบอกแล้วก็
พี่วอ
ใครเอ่ย
พี่วอ
อ่าพี่วอมาบอกว่า
รวมสิบคะแนน
อ่า รวมทั้งหมดเกณฑ์การให้คะแนนเป็น สิบคะแนนนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะติดไว้ตรงนั้นนะเด็กๆ อ่าตรงนี้นะเด็กๆสามารถดูได้เลย อ่าคุณครูฝากนะลูก อ่าต่อไปนะครับจะเข้าสู่กระบวนการทำงานแล้วเด็กๆตื่นเต้นไหมลูก
ตื่นเต้นค่ะ
อยากทำหรือยัง
อยากทำแล้วค่ะ
อ่ามาทดสอบความพร้อมก่อนปรบมือชนร รวมใจไทยแลนด์ขอนแก่นชนรอ่าเยี่ยมมากนะทดสอบความพร้อมไปแล้วมาดูขั้นตอนการทำ นะขั้นตอนการทำเราจะทำอย่างไรนะครับ คุณครูจะแปะไว้ตรงนี้นะกระดานจำลองของเรานะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งอ่ามีพี่มาริโอมาบอกเราเฮ้มีมาริโอมาด้วยวันนี้ ก็คือ อ่าขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการปั้นดินน้ำมันเป็นเส้น นะเด็กๆนวดดินน้ำมันเสร็จแล้วเราก็จะปั้นแบบนี้เป็นเส้นโดยใช้กระดานกลิ้งมันนะครับให้เป็นเส้นยาวๆเหมือนกับ เชือกนั่นเองเนาะ ถ้าเด็กๆใช้สีเดียวก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเลือกสีได้ตามความพอใจเลยชอบสีอะไร ให้เอาสีที่ชอบนะครับ ถ้า ใช้สองสีมันก็จะมีการผสมสีเกิดขึ้น เห็นลวดลายในเส้นของเราสวยไหม
สวยค่ะ
อันนี้เป็นการผสมแบบที่ไม่เนียนนะขยำขยำดินน้ำมันนวดนวดแบบ ให้มันเห็นรายละเอียดของสีที่ยังไม่ได้ผสมแบบเนียนนะครับมันก็จะเกิดเป็นลวดลายแบบนี้นะครับ เอาสีที่ต่างกันก็ได้ ลองดูเนาะเราชอบสีอะไรเราลองคิดลองจินตนาการกันดูนะครับ ต่อมาข้อสองใครเอ่ย
ลิซ่าค่ะ
อ่าพี่ลิซ่ามาบอกเราว่า ต้องนวดดินน้ำมันให้นิ่ม นะเมื่อ เมื่อทำแล้วนะครับก็ต้องนวดมันไปด้วยให้มันนิ่มกลิ้งแล้วต้องนวดให้มันนิ่มไปด้วย อ่าต่อมาข้อ สาม ใครเอ่ยพี่เวนมาบอกเราว่า
ขดเส้นให้เป็นวงกลม
ขดเส้นให้เป็นวงนะครับขั้นตอนนี้ก็คือ เราจะขด แบบนี้นะ เหมือนขดหอย เนี่ยประมาณนี้เลยดูตามคุณครูได้เลยนะครับ ขดเป็นวงเหมือนกับเลขหนึ่งไทยม้วนไปเรื่อยๆแล้วค่อยๆก่อมันให้มันขึ้นมาเป็น ทรงแจกันที่เราชอบ นะอันนี้ข้อสามเนาะงงไหมลูก คุณครูได้สาธิตให้ดูแล้วนะครับ ข้อสี่ใครเอ่ย
ยาย่า
อ่าพี่ยาย่าบอกเราว่า ทำเส้นขดไปเรื่อยๆให้มันเป็นรูปแจกันจนถึง ปากแจกัน นะประมาณห้านิ้วนะลูก ให้มันสูงเนี่ยแบบนี้เลยประมาณห้านิ้ว นะคร่าวๆหรือใครจะทำสูงกว่านี้ก็ได้จะทำเป็นทรงกระบอกทรงแจกันที่มีรูปร่างแบบตัว S ก็ได้มีส่วนเว้าส่วนโค้งหรือทรงมิติอื่นๆก็ได้คุณครูไม่ได้บังคับนะแล้วแต่จินตนาการของเด็กๆเลย การใช้สีจะใช้อะไรสีมุมไหนก็แล้วแต่พวกเรานะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายใครเอ่ย
พีพี
อ่าพีพีบอกเราว่า ตกแต่งเพิ่มเติมให้
สวย
สวยงามเราสามารถใช้ ไม้จิ้มฟันเขียนลวดลายตกแต่งอ่าเป็นการจิ้มเขียนหรือการใส่ลายจุดลายดาวลายดอกไม้ลายหัวใจหรืออื่นๆตามแต่จินตนาการของเราก็ได้ เข้าใจไหมลูก
เข้าใจค่ะ
มีหนังสือประกอบการเรียนรู้ด้วยนะ เด็กๆลองเปิดดูนะครับที่คุณครูได้ อธิบายไว้ประกอบการเรียนของเราเป็นสื่อการเรียนรู้อีกอย่างหนึ่งนะครับ มีด้วยนะ อ่ะประมาณนี้เลยนะครับขั้นตอนการทำ หน้าที่เท่าไหร่นะลูก
สี่สิบสาม
อ่าสี่สิบสาม สี่สิบสี่เขาได้ อธิบายขั้นตอนไว้เรียบร้อยแล้ว ก่อนทำมีคนสงสัยข้อไหนไหมเอ่ย ขั้นตอนการทำ อ่าถ้าไม่มีพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
อ่าพร้อมแล้วปรบมือชนร รวมใจ
ใช่
ไทยแลนด์
แอน
ขอนแก่น
แอนชอบ
ชนร อ่าเดี๋ยวทีนี้คุณครูจะให้แยกย้ายทำกิจกรรมตามความสะดวกและความสนใจชอบมุมไหนของสนามเด็กเล่นบ้านต้นไม้เราเลือกสรรเอาเลยนะครับภายใต้เวลาที่จำกัดในชั่วโมงนี้นะ โอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
อ่าอย่าลืมข้อตกลงในห้องเรียนนะเราจะต้องรักษาความสะอาดอะไรต่างๆที่เราได้กล่าวข้างต้นนั้นแล้วนะลูกนะคุณครูฝากไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวสรุปบทเรียนเรามาเจอกันที่ตรงนี้นะครับอ่าแยกย้ายได้เลย พาเด็กๆเป็นไงบ้างทำงานเมื่อกี้สนุกไหมลูก
สนุกค่ะ
อ่าพวกเราก็ได้ทำอิสระเลยเนาะมุมที่เราชอบเราเลือกสรรแล้วเราก็ได้ทำเสร็จไหม อ่าไหนคนไหนทำเสร็จแล้วยกมือขอดูผลงานหน่อยเร็วอ่าเชิญหน้าตรงนี้เลยครับเป็นตัวอย่างของเพื่อนๆ อ่านี่ก็คือตัวอย่างผลงานของแหวนแหวนของไม้แล้วก็ของคุณไกด์นะครับดินน้ำมันเนาะเป็นรูปแจกันนะครับสวยไหมลูก อ่าตามเกณฑ์การให้คะแนนเบื้องต้นน่ะเต็มสิบคะแนนคิดว่าเขาได้เท่าไหร่ อ่าดู การใช้อุปกรณ์ความสะอาดความสวยงามความคิดสร้างสรรค์เนาะอันนี้ก็ควรที่จะได้ เต็มสิบอ่าวันนี้คุณครูมี อันนี้ด้วยนะครับ อ่าหัวใจวิเศษมามอบให้คนที่ได้สิบคะแนนแล้วก็คนที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมอ่าปรบมือให้คุณไม้หน่อยเยไปสะสมนะเรามีสมุดสะสม หัวใจวิเศษของเราด้วยเอามาไหมวันนี้
เอามาค่ะ
ไหนใครเอามาชูให้ดูหน่อย อ่าอยู่กับพวกเรานั่นเองนะครับอ่าของแหวนแหวนได้เท่าไหร่เอ่ย สวยไหมลูก อ่าดูจากลายเส้นที่ค่อนข้างประณีตสวยงามบรรจงเนาะ คุณครูตัดสินให้คะแนน สิบคะแนนเย่แหวนแหวนได้ หัวใจวิเศษอีกหนึ่งดวงนะครับ แล้วก็ไกด์เป็นยังไง
สวยงามครับ
อ่าสวยงาม ได้เท่าไหร่
เจ็บค่ะ
อ่าได้สิบคะแนนเต็มเย่ปรบมือให้ทั้งสามคนเลยสะสมหัวใจวิเศษครบสามดวงนะครับอ่าขอเชิญเข้าที่ได้เลยลูก อ่าและนี่ก็คือตัวอย่างที่ ดีนะครับที่พวกเราควรปฏิบัตินะดูเพื่อนที่เขาตั้งใจเรียนแล้วก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเนี่ยนำไปพัฒนาของเราให้สวยงามยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ในสัปดาห์หน้าคุณครูก็ขอ ชี้แจงนัดหมายอุปกรณ์ การเรียนของพวกเราเนาะ เราจะปั้นดินน้ำมันอีกหนึ่งครั้งนะลูก อ่าเป็นครั้งสุดท้ายสำหรับเนื้อหาการปั้น เนาะนัดหมายก็คือ หนึ่ง ดินน้ำมันนะครับเหมือนเดิมสอง กระดานสาม หนังสือพิมพ์หรือ กระดาษ เอ สี่ แล้วก็สี่ ไม้จิ้มฟัน เอามาครบเนาะ งงไหมเอ่ยอุปกรณ์สัปดาห์หน้า
ไม่
หาอุปกรณ์ที่เอามาวันนี้นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ ครบถ้วนเนื้อหามีคนไหนสงสัยอะไรไหมเอ่ย กิจกรรมการเรียนรู้ในวันนี้มีไหมครับ หาไม่มีเนาะหาวันนี้หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้อ่าเชิญครับหัวหน้า
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบพระคุณค่ะคุณครู